ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะผ่านไปแล้วนะคะสองคลิปนะคะ เก้าร้อยค่ะ วันนี้แปดร้อยนะคะ ค่ะผ้าแปดร้อยบาทค่ะเป็นมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะแปดร้อยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอนะคะแปดร้อยบาทค่ะสวยค่ะ ค่ะนิ่มหนาแน่นนะคะไม่มีตำหนินะคะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ เก้าร้อยไม่ขายขายแปดร้อยบาทนะคะคลิปนี้แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยงามมากค่ะแปดร้อยบาทนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะไม่มีตำหนินะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะอันนี้เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะหมี่ขอขั้นค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะเป็นผ้าค่ะรอง ค่ะเก้าร้อยไม่ขายขายแปดร้อยบาทนะคะค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ <coughs> ค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็แปดร้อยบาทนะคะเป็นหมีลายโฮนนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะจะแหว่งนิดนึงนะคะจะจะมีรอยขีบนะคะ ค่ะตรงไหนวะ อ่านี่ค่ะนิดเดียวค่ะมันอยู่ข้างบนนิดเดียวค่ะ ค่ะข้อมือเดียวนะคะ ค่ะท่านขลิบค่ะขลิบเอาให้ลูกไปใส่กระเป๋าให้ลูกไปเดินทางไป ค่ะไปเป็นทหารนะคะ ค่ะนี่ก็รหัสสองค่ะเป็นผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ค่ะเป็นลายโฮนนะคะนี่ก็โฮนค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสวยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนลายเก่าลายโบราณค่ะเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะแดงนี่ค่ะเป็นแดงคลั่งนะคะแดงธรรมชาตินะคะ ค่ะของธรรมชาติแต่เก่าโบราณค่ะจะสวยนะคะ ค่ะติดน้ำย้อมนะคะติดเส้นไหมแล้วก็จะติดแล้วติดเลยค่ะติดไม่ออกนะคะ ค่ะเป็นสีแดงคลั่งค่ะค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าใหม่ค่ะ ค่ะท่านบอกว่าท่านฝึกทำตั้งแต่ท่านอายุสิบแปด สิบเก้าปีค่ะ พับไว้ในตู้นานมากค่ะ ค่ะท่านก็เลยเอาออกมาขายคุณแม่รักค่ะ ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะของใหม่ค่ะแปดร้อยบาทค่ะแต่เป็นลายเก่าลายโบราณค่ะเพราะว่าฝีมือของคุณแม่ทำเองค่ะ ค่ะท่านทำท่านฝึกทำค่ะฝึกทำไหมบ้านนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะสีเขียวนะคะ ค่ะเอาไปตัดกระโปรงหรือตัดเสื้อก็ได้ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะไปตัดกระโปรงตัดเสื้อหรือไปนุ่งสดเลยก็ได้ค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเอาไปตัดกระโปรงรูดก็สวยนะคะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะเป็นของใหม่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะเนื้อไหมค่ะถึงยังไงมองยังไงก็สวยเป็นเนื้อไหมนะคะ ค่ะถึงลายแบบว่าลายเก่าลายโบราณก็มองเป็นเนื้อผ้าเป็นผ้าไหมค่ะ ค่ะสวยค่ะเป็นผ้าไหมนะคะ อันนี้ค่ะหางกระรอกค่ะผ้าหางกระรอกลุยซีมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะของเก่าของโบราณค่ะหางกระรอกลุยซีมนี่ค่ะหนามากค่ะค่ะไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะเขาเรียกว่าหางกระรอกค่ะ เอาไปตัดเสื้อตัดกางเกงค่ะบางคนจะเอาไปตัดเสื้อโค้ทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะหางกระรอกค่ะของเก่าของโบราณค่ะค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะของเก่าของโบราณนะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะเป็นผ้าหางกระรอกลุยซีมนะคะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะลายสวยนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืน <coughs> ชอบผืนไหนโทรทักค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ <coughs> ค่ะอย่าลืมกดติดตามค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะแปดร้อยบาทค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะสวยค่ะสวยตลอดกาลค่ะงามตลอดปีนะคะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยงามทุกผืนมีแต่ผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะนี่ก็เก้าร้อยไม่ขายขายแปดร้อยบาทนะคะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ ค่ะนี่ก็แปดร้อยบาทนะคะเป็นลายค่ะลาย ค่ะเขาเรียกว่าลาย ค่ะลายลายนาคน้อยค่ะเป็นขอนาคน้อยนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีค่ะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ค่ะสีโกโก้นะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะสวยค่ะนิ่มค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ค่ะไม่มีบาดเจ็บไม่มีแผลนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะผ้าผืนนี้สวยมากเลยค่ะ มันมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะมีน้ำหนักค่ะลายเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะผ้าผืนนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะผ้าผืนนี้ค่ะ มีน้ำหนักนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสู้ให้สวยค่ะผ้าผืนนี้มันมีน้ำหนักค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะมันเป็นไหมเข็นนะคะเขาเรียกว่าไหมเข็นนะคะ ค่ะเป็นของเก่าของโบราณค่ะมันจะมีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะละเอียดค่ะเนื้อละเอียดแล้วก็เป็นงานมีน้ำหนักนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณแต่มีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะพื้นนี้ก็แปดร้อยบาทค่ะเป็นของใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะหางกระรอกรีซีมค่ะ ค่ะผ้าใหม่ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะหางกระรอกรีซีมนะคะเป็นของใหม่นะคะ ค่ะพื้นนี้ค่ะ ค่ะเก่าเก็บโบราณค่ะเป็นผ้าใหม่อยู่เลยนะคะ ค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะเป็นของใหม่ค่ะท่านจะไปตัดเสื้อตัดกางเกงก็สวยงามมันมากนะคะเป็นของใหม่นะคะ ค่ะผ้าใหม่ค่ะนิ่มมากค่ะปรับน้ำยาผ้านุ่มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเป็นของใหม่คุณแม่จะปรับน้ำยาผ้านุ่มให้มันนิ่มนะคะนี่ค่ะเป็นของใหม่นะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ